นี่ก็ทำเป็น
อืม
กรีดเอาไม่ได้
อ๋อพอย่าหนิงย่าหนิงพอเขาบอกว่าติ๊กตอกติ๊กตอกก็เลยไปเลยใช่ไหม
<laughs>
อ้าวก็บอกพวกเจ้าบอกค่อยๆไปแต่งตัว TikTok แล้ว
ไอ้ปาน ไม่มาแล้ว
อืม
แม่มาตอยก็เอาให้ดูนี่เขาทำอย่างนี้นี่เขาเต้นก็เขาก็เต้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ค่อยก็เอ๊ะเอ้ยมันเป็นจังสันงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นงักงักงึกงึกเขาก็เอ๊ะแบบนี้
<laughs> ดึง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 
เอา
ดึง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 
เอาแสดงเขาแต่งตัวเกอร์บ่
นี่อันนี้ก็แต้งแหละอันนี้ก็แต้ง
เอาแล้ว TikTok ค่อยละเกอร์แล้ววันนี้น่ะ
อืม
เป็นเพราะใครเป็นเพราะใครเป็นเพราะใครให้ค่อยแต่ง
<laughs>
เอาดีสองคนนี่แหละ
เอออันนี้ก็เฮอแตงเจ้า
คุณแม่ก็เป็นข้างหลัง
เอา เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยมาขำค่อยเลยนะนี่มายืนขำ
เอาเสร็จโจรเลยเสร็จโจรเลย บอกให้ค่อยแต่งแล้วมาขำใช่ไหม
แม่คำใสก็เลย
เอา
แม่มาต่อย แม่มาต่อยบอกว่าให้จับกลุ่มคนห้าคนต่อหนึ่งกลุ่ม
เออ
ใช่แล้วก็ไม่คิดว่าจะไปแต่งตัวเร็วขนาดนี้
ไปเลยย่าหนิง
อ่ะนี่
ไปเลยย่าหนิงไปเลยไปเลยไปทำจับคู่หาคู่
อันนี้นี่ จับให้แน่เพื่อน
อ้าว
action เร็วมากเลย
แม่คำใสก็มัดผมจุกเรียบร้อย
เอ๊ะ อ้
เออจบเรีย
แล้ว
าว
บร้อยค่ะ
ก็กลัวไม่ทันเขาเนาะแล้วก็มีมาชวนเพื่อนละไปชวน
เออ ก็ ย่าหนิงบอกว่าเร็วเด้อป้าคำสายก็เอาแล้ว
ไม่ก็บอกว่าตอนเย็นป้าแตนกลับมาก่อนก็ไม่คิดว่าจะ
ก็ไม่เข้าใจเนาะ
เดี๋ยวจะไม่ทันเขาใช่ไหม
มาแต่งตัวเร็วขนาดนี้
ก็ไม่เข้าใจเนาะว่าเขาเอ๊ะพอเขาแต่งมาแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาก่อนเขาเลย
ให้เราแต่งแต่เช้าจนนอนแปร
รอเอาคิวหนึ่งเลยเราเอาไป TikTok ก่อนเพื่อนเลยบอกนายโพก็จุกผมนะนายโพแต่งทำเหมือนค่อยนะ
อ๋อ
นายโพโอเค ไปแล้วแต่นายโพไม่แต่งมาเราสองคนแต่งเรียบร้อยแล้ว
อันนั้นเขา
แต่งตั้งนาน
อันนั้นเขารู้เวลาอยู่
โอ้ยไอ้สองคนนี่อยากจะเอาก่อนเพื่อนนะรอบแรกเลยคือ TikTok เลย
ดูแม่คำใสกับย่านนิงนะคะอยากเอาติ๊ก
อืม
ก็ย่าหนิงนั่นแหละย่าหนิงบอกว่าเร็วเด้อเดี๋ยวไม่ทันเขา
ตอกก่อนเพื่อน
โอ้ใช่
แม่คำใสทำไมไม่เขียนคิ้วให้มันลงมานี่
เออ ไม่รู้ล่ะเขียนแล้วก็นอนแปรแปดไปหมดแล้ว
ไม่ต้องเขียนเท่ากันใช่ไหม
ใช่
แล้ว สองคนนี่แหละบอกให้ไปแต่งเร็วๆทำ TikTok เลยไปหาคู่เร็วๆเร็วๆหนูนายิ่งบอกให้เร็ว
ห้าคนห้าคนอยู่
ห้าคนไปจับคู่จับคู่นะย่าหนิงนะเดี๋ยวไม่มีคู่นะว้ายจับคู่ได้แล้วก็แต่งตัวแล้วทีนี้
ไม่ไอเราก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะคิดว่าแค่ให้จับคู่เฉย
โอ
ก็คือ้ว่าบอกให้ทราบเฉยๆว่าจะมีการเล่นเกมแต่ไม่คิดว่าย่าหนิงจะเร็วขนาดนี้
โอ้ค่อยมันเร็วอยู่แล้วนะให้ค่อยบอกค่อยเสร็จเรียบร้อยก่อนเพื่อนเลยนะ เห็นไหมแต่งตัวลำเขาก็ก่อนเพื่อนเลยนะค่อยเสร็จเรียบร้อยเลยค่อยเร็วมากนะถ้าค่อยรู้น่ะ
ๆยานิง
ฮะ
เดี๋ยวหนูถามจริงๆเหอะยานิงจะกลับบ้านสภาพนี้หรือเปล่า
โอ้กลับสภาพนี้แล้วเขาจะไปลบออกทำไมเขาก็ไปล้างหน้าเลยแหละ เอาอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อ
หน้าอาบน้ำเลยเหรอเนาะ
เส้นตื้น
เห็นปุ๊บเฮ้ย
เจ้าเส้นตื้นเอามาจากไหนเอาพอเห็นเขาถามมาจากไหนก็เขาไม่ตกใจหรอกเขาก็
มาจากไหน เหรอ
เรื่องของเขา
เอาเขาไม่คิดเลยเหรอว่าโอ้ยยานิงโดนหลอกเป็นไปได้ขนาดนี้
แต่เขาก็คงจะว่า อะไรวะมันถ้าไปลงที่บ้านไม่ต้องลงไปลงที่บ้านเลยไม่ต้องลงที่แถวแถวอันกลางบ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะตกใจบ่
แถวคนอื่นเขาเห็นนะ
ทรงผมนี้น่าจะทำเมื่อวานนี่นะยะหนิง
เดี๋ยวเขาจะบอกว่ายานิงเป็นไปแล้ว
เมื่อวานเป็นเจ้าภาพงานแต่งลูกใช่ไหมน่าจะทำแบบนี้นะเมื่อวานเนี่ย
ว้ายออกทั่วโลกเขาก็สิขำค่อยแล้วไม่ใช่ตลกเนาะไอ้ TikTok มันเป็นตลกเลยเนาะ
อืม
เราก็ทำอย่างนี้จนก็ถูกแล้ว โอ้ย ไอ้สองคนนี่แหละเป็นคนขำ
มีอะไรมาหัวเราะกันเอง
พอ สองคนนี้พอทำแกล้งเราให้เราแต่งตัวแล้วมาขำเรานะทีนี้นะเป็นคนมาขำเราแม่มาตอยอีกคนหนึ่งให้ดูท่าเต้นด้วยนะแม่มาตอยเอาท่าเต้นมาให้ดูอีกด้วย
หาท่าเต้นมาให้อีกต่างหากเหรอ
นั่งยิ้มเลย แบบนี้ย่าหนิงแบบนี้ต้องดูแบบนี้เต้นแบบนี้ป้าคำใส
ทรงผมสวยมากนะคะ
ทำแบบนี้แล้วก็เต้นแบบนี้นะป้าคำใสก็ได้ดูนะแม่มาตอยมาให้เต้นดูเต้นนะ
แล้วก็เลยแบบ
สองคนคิดว่าจะเอารางวัลที่หนึ่งได้แล้วนี่
ทรงผมก็สวย
ก็เลยใส่
หนูก็เห็นแม่ว่าแม่ทำไมมัดผมอย่างนั้นนึกว่าแม่ร้อนแม่บอกว่า
TikTok
เอาไว้เล่นเกมโอ้ไม่นึกว่าจะไวขนาดนี้นะคะนี่ค่ะ fast action
ป้าแตนยังไม่ขับมา
ป้าแตนไปธุระอยู่สงสัยจะเป็นแม่สายบัวแต่งตัวรอเกอร์นะคะ
ที นี้ TikToker เลย ไอ้ TikToker เลยปล่อยบันนี้
TikToker งานนี้ TikToker ค่ะ
เอาเดี๋ยว TikTok คนเดียวสองคนกับป้าคำใสค่ะ
เอาแม่ออกไปเร็ว TikTok เร็ว
TikTok เลย TikTok เลย
เร็วเร็วเร็วงั้น TikTok ได้แล้วงั้นน่ะยูทูบเบอร์เห็นรถใหญ่เสียงเพลงเพราะเต้นไม่หยุด
มาจะถือให้ จะถือกล้องให้
TikTok นี่ก็เห็นตั้งแต่
ค่ะ
โอ้ยถ่าย TikTok ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวย่าหนิ งจะเล่น TikTok ซะแล้วงานนี้นะคะ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้ที่หนึ่งเขาจะเห็นภาพก่อน
<laughs> เป็นกำลังใจให้ย่าหนิงนะคะกับป้าคำใสค่ะแม่ของป้า
เดี๋ยวก็จะเห็นท่า มัดเป็นงัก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 
คุณแม่ก็ fast action มาก
มัดเป็นกักกัก